ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลามาแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการใน PTT Station สนใจเช่าพื้นที่ค้าปลีกในสถานีบริการ PTT Station ในจังหวัดสงขลาอย่าพลาดเลือกทำเลที่ใช่แล้วติดต่อไปได้เลยทั้ง 5 สาขา PTT Station บริษัทระโนด NGV จำกัด PTT Station สาขาเทพา PTT Station สาขานามอม PTT Station สาขาสนามบินหาดใหญ่ PTT Station หจก.ฮุยบริการปาดังเบซา ดู location ทั้ง 5 สาขาในแคปชั่นข่าวได้เลย
นอนรับบ่ายๆพ้น
บังชื่ออะไรครับ บังชื่ออะไรครับ อายุประมาณร้อน โอเค ชื่ออะไรครับ ฮะ ชื่ออะไรครับ บังชื่ออะไรครับ มิลานโอเคครับมิลานลุกขึ้นหน่อยครับ
มีลาน มีลานตามหาตั้งนานแล้ว
เชิญมิลานลุกขึ้นหน่อยครับ ว่าผมหามิลานมาตั้งนานแล้ววันนี้ฝนตก
ตื่นก่อนน้องนิน
เมื่อวานแมนยูชนะ
เกิน
เออ ตื่นก่อนตื่นก่อน
เกินแล้วสิ มาเกินนะสิ
ได้ เดี๋ยว
เอามือออกคนนั้นมา เดี๋ยวมึงนอนมาเสร็จแล้วรู้ว่า
ไม่ได้
เดี๋ยวผมไอ้ผมเสียอยู่วะ โอเคอยู่วะ
มีลานนี่เจ้าเตรียมรวดนะน้องนะ เพราะว่าเราตามกันถ้าพ้นไม่ตกไม่ได้นี่ป่านี้
ทีนี้
ไม่เจอเราทีนี้แน่นอน
เอาฟาวหรือเขาไหม เอาตื่นได้เอาตุ้งเอา
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดกองร้อยตชดที่434พัทลุงหรือว่าชุดช้างศึก2เลของพันตำรวจโทยศพลรุ่งสวัสดิ์ผบ.ร้อยตชด434พัทลุงไปจับนายบิลานอายุ 25 ปีจับทั้งที่ยังหลับจับคาผ้าห่มจับตอนที่นอนคลุมโปงแบบนี้แหละครับและไม่ได้นอนที่บ้านนะครับนอนที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านหมู่ 3 ตำบลแม่ขีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงครับ คือตอนไปจับนี่ฝนตกพรำๆครับฝนตกที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอคิดถึงไม่คิดถึงไม่รู้ครับแต่ว่าชุดช้างศึกสองเลคิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากให้เธอถูกจับสักทีเพราะว่าหนีศาลมาเป็นปีแล้วครับคือบ้านไม่นอนครับยิ่งกลางวันนี่หมดสิทธิ์เลยหาให้ตายก็หาไม่พบจะออกมาเฉพาะกลางคืนครับยังกะแวมพายทวายไลครับและชุดช้างศึกสองเลเขารู้มาว่าหลังๆนี่มักจะมาแอบนอนอยู่ที่ศาลานี่แหละครับแต่ว่าทุกครั้งที่มานี่ไม่เคยเจอยังแต่รอยครับแต่ว่าวันนี้บิลาลหลับลึกจริงๆหลับลึกไปหน่อยเพราะว่าฝนตกพรำๆหลับยาวเลยหลับบายเลย ไม่ใครปลุกไม่ใครด่านอนศาลาไม่ใครมายุ่งยุ่งก็ไม่หันขอบครับกลัวบิลานตอบตายวันนี้แวะมาดูหน่อยเผื่อเจอจริงๆครับและจับกันตอนที่หลับนี่แหละครับ แต่ว่าบิลานนี่เขาเป็นคนเรียบร้อยนะครับ ที่หลับที่นอนนี่พอตื่นขึ้นมาพับเก็บอย่างดีเป็นที่เป็นทางผู้ชายแบบนี้หายากครับหายากจริงๆครับหามาเป็นปีแล้ววางอีพบบิลานี่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทลุงนะครับทั้งคดีดำคดีแดงคดียาเสพติดครอบครองเสพถูกจับมาแล้วแต่ว่าผิดเงื่อนไขคุมประพฤติไม่ไปรายงานตัวต่อศาลไม่ไปเลยเป็นปีแล้วก็ถูกศาลออกหมายจับต้องจับครับยังไงก็ต้องจับจับแล้วก็คุมตัวส่งศาลจังหวัดพัทลุงนะครับแต่ว่าเคสของมิลานี่ทีมช้างศึกสองเลจัดเบอร์ดี้ให้เลยครับ1ป๋องเพราะดูแล้วสภาพนี่น่าจะขาดทั้งเมทแอมเฟตามีนและคาเฟอีนปกตินี่จะให้กินเหนียวไก่นะครับเป็น signature ของชุดนี้เขาแต่สำหรับบิลานี่จัดเบอร์ดี้ป๋องแดงให้ดื่มเลยแล้วก็คุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ต้องกลัวครับชุดนี้สบายสบาย happy กันทั้งสองฝ่าย
กลางคืนอย่างเดียว
ต้องไปหากลางวันเหรอ
ถึงตกลงเราเป็นอะไรเป็นกลางก้าวเหรอ ฮะ
มา
เป็นอะไร
กลางวันนอน
มัน
กลางวันนอน
ไปนอนไหน
แล้วนอนที่ไหนเราว่ากันพลิกแผ่นดินเลย
กลางวันนอน
กลางวันนอน
เอาแต่กลางคืน
กลางวันนอน
พอกลางคืนก็ไปลักก้องเหรอ
กลางคืนไม่ได้ตก
แต่ว่าอะไรเงี้ยทุกจับกลางวัน เอาไปเพื่อไอ้ไหนได้ทุกจับกลางวันแบบเพื่อ ไม่ได้
นอนเปลือยเลย
นอนเปลื่น นอนเปลื่นเกมนอนเปลื่นเกมบน
ไม่กันโน่นเลยพี่ได้
นอนเปลือยเลย
นอนเปลื่น ไม่ได้
นอนเปลือยเลย
นอนเปลื่น นอนเปลื่นเกมนอนเปลื่นเกมบน